4 เหตุผลที่ Mykhailo Mudryk ยังไม่ปังกับเชลซี ตั้งแต่ที่มูดริกเนี่ยย้ายไปจากชัคตาร์โดเน็ตบ้านเกิดของตัวเองมาอยู่กับเชลซีเมื่อตลาดหน้าหนาวปี 2022-2023 ด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโร ซึ่งยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งเหมือนสมัยที่เขาค้าแข่งกับชัคตาร์โดเน็ตได้ แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วนะจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าฤดูกาลแรก แต่ยังมีสิ่งที่ต้องปรับเยอะครับ โดยวันนี้ครับเราได้หาเหตุผลมาทั้งหมด 4 ข้อทำไมมูดริกถึงยังไม่ปังกับเชลซีมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ เหตุผลที่ 1 ครับ สภาพจิตใจ การที่เด็กอายุน้อยคนหนึ่งต้องย้ายมาจากบ้านเกิดของตัวเอง จากยูเครนมาประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากๆนะ เพราะว่ามูดริกอยู่ยูเครนมาทั้งชีวิต ต้องมาย้ายถิ่นฐานตอนอายุ 21 ปี รวมถึงการเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่ส่งผลกระทบต่อทุกคนในประเทศยูเครน รวมถึงการที่มูดริกย้ายมาอยู่อังกฤษเนี่ย แล้วถ้าครอบครัวเขาอยู่ที่ยูเครนเนี่ย การที่มูดริกจะวิตกกังวลเนี่ย มันก็มีอยู่แล้วครับ แน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันก็สำคัญครับ คนเราจะทำอะไร ถ้าสภาพจิตใจยังไม่ดีก็อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตการทำงานด้วยสำหรับ Mykhailo Mudryk ซึ่งเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สามารถมองข้ามเลยนะ อีกทั้ง Mykhailo Mudryk เนี่ยยังอายุยังน้อยอยู่ เหตุผลที่ 2 ครับ การปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีม การที่มูดริกย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ย ภาษาเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้ว และผมเชื่อว่ามูดริกเนี่ยก็พูดอังกฤษได้ แต่จากการสังเกตของผมหลายๆครั้งในการดูวิดีโอคลิปซ้อมของเชลซีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลเนี่ย เหมือนว่ามูดริกไม่ค่อยคุยกับเพื่อนเท่าไหร่ คือจากการสังเกตของผมอะในฤดูกาลเนี่ย 2024-2025 จากการซ้อมนะ คือเหมือนว่านักเตะเชลซีจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มฝรั่งเศสจะพวกเอ็นคุนคูดีซาซี่ รวมถึงโรเมโอลาเวีย และก็นักเตะฝรั่งเศส ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยกลุ่มอเมริกาใต้ พวกแบบแจ็คสัน เอนโซ กูคูเรยากลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นนักเตะอังกฤษครับ เช่น โดบรีฮอล โคเวล โคพาเมอร์ มาดูเอเก้ ส่วนมูดริกเนี่ยเขาเคยสัมภาษณ์ไว้นะว่า ลิเจมเนี่ยคือนักเตะที่เขาสนิทที่สุดในทีมเชลซี ซึ่งการสื่อสารและก็การปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้นะ เหตุผลที่ 3 ครับ เชลซีเปลี่ยนโค้ชบ่อย ถ้าถามว่าเรื่องนี้มีส่วนไหม ผมว่ามีส่วนนะ เพราะว่าการที่เชลซีเปลี่ยนโค้ชบ่อยๆเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อนักเตะเหมือนกัน ซึ่งตอนที่อยู่กับแกมพอตเตอร์ช่วงแรกๆเลยนะ ก็โอเคนะ แต่ช่วงหลังๆตกเป็นสำรองครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่สำหรับ Mykhailo Mudryk ส่วนตอนที่อยู่กับโปเชติโน่นี่อาจจะเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าโปเชติโน่เนี่ยปั้นเด็กเก่ง รวมถึงก็มีเอาใจมูดริกบ้างแบบให้กำลังใจมูดริกอยู่ตลอดสำหรับโปเชติโน่ แต่ก็โดนเด้งไปเสียก่อนครับสำหรับโปเชติโน่จนมาถึงฤดูกาลล่าสุดครับของเอนโซ มาเรสกาซึ่งเอนโซ มาเรสกาเนี่ยก็พูดถึงมูดริกนะว่ามูดริกเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพแต่สิ่งที่ขาดไปคือความมั่นใจและก็พื้นที่สุดท้ายครับ ถ้าถามว่าผู้บริหารมีส่วนผิดต่อเรื่องนี้ไหมผมคิดว่ามีส่วนอยู่แล้วครับเพราะว่าการที่เปลี่ยนโค้ชบ่อยๆเนี่ยมันเปลี่ยนแนวทางบ่อยๆแล้วนักเตะมันยังจับทางไม่ได้เนี่ยมันก็ยิ่งเละไปใหญ่เลยสำหรับ Mykhailo Mudryk แล้วในแผนของแต่ละคนเนี่ยโค้ชแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันสักคนมูดริกก็ต้องมาปรับตัวอีกแล้ว ข้อสุดท้ายครับปรับตัวไม่ได้กับพรีเมียร์ลีกถ้าทุกคนยังจำกันได้นัดที่มูดริกเดบิวต์กับเชลซีเนี่ยคือนัดที่เจอกับลิเวอร์พูล ซึ่งในนั้นเนี่ยมูดริกสามารถทำได้ดีเลยนะทำแฟนเชลซีเซอร์ไพรส์กันทั้งโลกอะ่ะหลังจากนั้นก็หายไปเลยสำหรับมูดริกคือดีแค่นัดเดียวแล้วก็หายไปเลยแล้วก็ตกไปสำรอง พอมาถึงในยุคของโปเชติโน่เนี่ย มูดริกก็สามารถพัฒนาตัวเองจากฤดูกาลแรกทำได้ค่อนข้างโอเคนะแต่สมมุติว่ามี10นัดเนี่ยมูดริกก็จะเล่นดีประมาณ 3-4 นัดอีก6นัดก็หายเงียบไปเลยสำหรับ Mykhailo Mudryk เอาจริงๆอ่ะมูดริกมีครบทุกอย่างเลยนะความเร็วมีร่างกายดี ชื่อเท่ และก็มีความหล่อด้วยสำหรับ Mykhailo Mudryk แต่เสียอย่างเดียวจบสกอร์ไม่คมเลยรวมถึงพื้นที่สุดท้ายและก็การตัดสินใจเล่นกับเพื่อนอ่ะ ยังต้องปรับอีกเยอะเลยสำหรับ Mykhailo Mudryk หลายคนที่ร่วมงานกับมูดริกเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่ามูดริกอ่ะเป็นนักเตะที่ดีและมีความสามารถและจะถึงในระดับโลกได้แต่ตอนนี้ไม่ไหวจริงต้องปรับตัวอีกเยอะเลยสำหรับ Mykhailo Mudryk ซึ่งณตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าความมั่นใจของมูดริกอยู่ในระดับไหน รวมถึงเชลซีเนี่ยก็มีการเสริมทัพเยอะแยะมากมายในแนวรุกไม่ว่าจะเป็นชูอัลฟิลิกเปโดเนโตรวมถึงจะซื้อกองหน้านะ แล้วก็ไม่การันตีตำแหน่งของมูดริกอีกด้วย ถ้าในฤดูกาลนี้ มูดริกไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งของตัวเองมาได้ก็จำเป็นต้องขายในอนาคตครับเพราะว่ามูดริกนี้ก็ซื้อมาแพงเหมือนกัน ถ้าเชลซีต้องขายเนี่ยก็ต้องยอมกัดฟันขาดทุนหน่อยอะสำหรับ Mykhailo Mudryk ก็เอาใจเชียร์ให้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดีสำหรับ Mykhailo Mudryk แล้วกัน คือเราก็เอาใจช่วย Mykhailo Mudryk มาทุกปีนั่นแหละแต่ก็ยังไม่มาสักทีทุกคนคิดว่าเหตุผลที่มูดริกยังไม่ปังกับเชลซีเป็นเพราะอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับ
I cannot stop. That's from the box state to the east side to the coast. I'm catching every fade, talking every day till they mention Jay with the GOAT. I take the grave shift on the pavement when I say this, listen close. I gotta get it when using these minutes, and that's on the rain, hell, sleet, and snow. Talking it that I ain't hearing you. Just let your words move and turn it physical.